สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่าย กับชยพลครับ ลามที่ เสาคอกด้านริมครับ
ไม้กวาดไม้กวาดอยู่ไหนเนี่ยมากวาดดิ
ที่เขา ผมเปิดน้ำให้กินลืมปิดครับ
อะไรเนี่ย
น้ำท่วม
บอกว่าให้ไปหาซื้ออะไรตลาดนัดกินใช่ไหม มีแมสไหมนะ ขับมอไซค์วิ่งบ้านกันไป ฉันบอกว่าอะไรวะ
หน้ารถเด้อ
บอกว่าอะไรวะ
เขียวดีครับหญ้าเขียวดี แต่ของเราก็ยังไม่พอกินนะครับแต่ แค่ขัดได้นะครับของเราเนี่ย3 กออิ่มเลยครับ ของเรา3 กออิ่มเลยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมปลูก กอละ เป็น10 ต้นนี่ครับ ดูเขา เนี่ย กินเหลือทิ้งเหลือขว้าง คนอะ มีกินอะ <laughs> บ่นอดอยากไม่ได้ครับ บ่นอดอยากไม่ได้ครับมีกินอะ แล้วก็ห้างเขาครับเพิงพัก เสร็จแล้ว ครับเพิงพักโดยความช่วยเหลือจาก พี่เอ็มณทวนนะครับแล้วก็ลูกชาย2 คนที่มาช่วยนะครับ เมื่อ เที่ยงบ่ายๆก็เป็นอันว่าเสร็จกันไปครับ เดี๋ยวจะพาไป อัปเดตพาไปดูครับเนี่ยไม่มีระดับน้ำไม่มีอะไรเลยนะครับมันก็จะสูงสูงต่ำๆไม่เท่ากันนะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะมันเป็นเพิงพักครับ ใช่ไหมลูกชาย เป็นเพิงพักพ่อเนาะ เป็นเพิงพักพ่อ นะครับก็เดี๋ยวพาดูกันครับ นี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจากปกติดีมันที่เราจะนั่งตรงนี้นะครับเนี่ย ปกติที่เราจะนั่งตรงนี้นั่งดูเขาผมกะว่าจะทำตรงนี้ตอนแรกอะนะครับ หญ้าก็ยังฟันไม่เสร็จครับมาทำเพิงก่อน นี่ครับหลังจากที่หล่อเสา เก่าๆครับใส่วงปูน ผมก็ขึ้นเสาด้วย ต้นยูคา นะครับขึ้นเสาด้วยต้นยูคา แล้วก็นี่ไม้มะพร้าวครับไม้มะพร้าวเนี่ยที่เลื่อยไว้กะว่าจะทำ คอกควายกะว่าจะทำหลังคาคอกควายจนบัดนี้หลังคาคอกควายก็ยังไม่ได้ทำ เอามาทำเพิงพักก่อนเนี่ยครับ <laughs> พื้น นี่หลังคาครับรั่วบ้างอะไรบ้างประมาณครับน้ำปกติเราไว้ใช้ แล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นแหย่งเคยอยู่กับดินก็เอาขึ้นไว้ข้างบน โซฟาตัวนี้ เคยไปส่งมาที่ปทุมธานีครับ ให้นายทหาร แล้วแกโละทิ้งแกให้มาครับเราก็เอาเก็บกลับมาบ้านเราจนวันนี้เราก็ได้มาใช้ครับ ก็เนี่ยครับเผื่อนะครับอย่างที่บอกครับเผื่อ ได้มาเที่ยวหาเนี่ยครับไม้พื้นก็จะเป็นไม้ขนาดนี้ครับ ก็มาได้ครับ40-50 คนก็อยู่ได้ครับผมรับรองครับ เพิงนี้ขึ้นได้แน่นอนเนี่ยครับ ชั้นล่าง นี่โครงสร้างพื้นฐาน อันนี้พื้น หลังคาที่บอบบางสุดก็คือหลังคา นะครับ เป็นอันว่าเราเข้าพัก อาศัยพักผ่อนได้แล้วครับที่พัก สำหรับเราสำหรับควานสำหรับคนมาหานะครับ นี่ก็ส่วนของเขาครับพ่อคุณ กินทิ้งกินขว้างครับกินเหลือ เพียงคนกินเหลือครับ แล้วก็ไม่เสียดายของด้วย กินเล่น นะครับ
เชิญมาได้เลยครับ เข้ามาทาน้ำมันเราบริการทาทุกท่านฟรี ปวดเมื่อยร่างกายปวดแขนปวดขา ปวดหลังปวดเอวปวดหัวข้อปวดหัวเข่า เข้ามาทาน้ำมันไม่เกิน20 นาที อย่างช้าแล้วท่านจะหายปวดหายเมื่อยทุกคน
ล้อมรอบด้วยควาย
อย่าเกรงใจแวะกันมา ถ้าท่านอยากหายแวะมาได้แล้วท่านจะหายกันทุกคน แต่ถ้าท่านไม่มาเราช่วยอะไรท่านไม่ได้หรอกครับ เพราะทางทีมงานของเราบริการอยู่กับที่ ถ้าท่านมาวันนี้ท่านก็จะหายวันนี้ แต่ถ้าท่านไม่มาหมดโอกาสครับ อาการปวดอาการเมื่อยก็เป็นกันอยู่อย่างนั้น หรือใครที่เท้าชามือชา เป็นโรคเหน็บชา
ก็จะมีเสียงดังหน่อยครับตลาดนัดที่เคย
ปวดไป
เอาไปขายกล้วยหน้าบ้านนะครับบ้านหน้าบ้านผมเป็นตลาดนัดครับ
เมื่อยร่างกาย
เคยเอาไปอายุอาทิตย์2 อาทิตย์แต่ตอนนี้ไม่ได้เอาไปครับ ก็ทำห้างแล้วกันเนี่ยครับ มานั่งเล่นอยู่กับเขาเนี่ยครับก็เลยไม่ได้เอาไป ปกติจะไปขายกล้วยขายอ้อยอยู่ครับก็ซื้อกล้วยในตลาดนัดนั่นแหละครับ แล้วก็เอามาขายให้คนที่มาให้อาหารนะ ก็เคยได้อยู่ครับอาทิตย์ละ400-500
ทุกๆคน หรือพ่อแม่พี่น้องท่านใด
วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็เคยได้อยู่400-500วันวันนึง
ในระยะที่สอง
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปครับไม่ว่าง
มาเลยครับ เชิญกันเข้ามา พ่อค้าแม่ขายมาเลย
ที่เอาไปก็
ได้เลย
จะว่าไม่ได้หวังเงินก็ไม่ใช่ก็หวังเงินนั่นแหละครับเอาก็หวังเงินนั่นแหละแต่เราก็หวังว่าให้ช้างเราอะ ได้คุ้น คนคุ้นเสียงคุ้นอะไรเงี้ยครับก็เป็นการทดสอบเขา
ที่ด้านค่าน้ำมันรถก็มา
นะครับ
หรือ
ถ้าไม่หวังเงินเราก็คงต้องซื้อกล้วยมาแล้วก็ให้คนอื่นให้กินฟรีๆเลยเนาะเราก็คงไม่ขายต่อ
เดินกันเข้ามา หรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดท่านที่เป็นพืชเป็นก้อนเป็นเขาเป็นดาน บางที่ระยะของป่า
ก็เสร็จแล้วไปซื้อในตลาดนัดนะครับ
ให้ท่านเดินเข้ามา
ไปเหมาเข้ามาแล้วก็มาวางขาย
ช้าครับ
เพราะยังไงเราก็ซื้อให้กินอยู่แล้วครับอาทิตย์ก็
มาติดต่อ
400-500ค่ากล้วยครับ
เราได้
ธรรมดา
ที่เป็นแผลประตูตา
ให้คนอื่นขายให้คนอื่นให้กินมั่งก็ไม่เห็นเป็นไรครับ
ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
ขำๆครับหยอกๆแต่ในความขำๆก็เป็นจริง
ท่านผู้ถูกแมลงพิษกัด
บางหญ้าครับ ถึงจะยังไม่เยอะนะครับแต่ก็โอเค
ปลาประโยชน์
คาดว่าน่าจะได้
ซึ่งเรา
ไถที่วันสองวันนี่นะจะดูรถใครว่างครับ
ที่แมลงพิษ
ดูรถไถใครว่างครับเดี๋ยวจ้างเขามาไถให้
กันทุกคนเข้ามาพิสูจน์
นะครับ เพราะว่าของเราก็ได้ 4-5 คืนแล้วครับหน่อที่เราชำไว้
ดู
เพราะว่าถ้าเราไถแล้วเราก็เอาเลยครับเราก็ปลูกได้เลย
มันเป็นน้ำมันสมุนไพร
เพราะว่าเราชำหน่อชำรากไว้ขึ้นขาวแล้วครับอันเนี้ย
ที่ผมกล้าพูดกล้ายืนยัน
ยังไม่ได้ดูต่อเลย
สังเกตได้จริง และเป็นน้ำมันสมุนไพร
ใช่
สมุนไพรมากมาย
หันหลังให้พ่อไม่มาคุยเลยเนี่ย
หรือว่า
ไม่มาคุยด้วยเลยเนี่ย
ถ้าท่านใดที่มีอาการ
ให้มาคุยด้วยเลยอ่ะ หืม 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 ไม่มาคุยด้วยเลย <laughs> พุงป่องครับ ดูครับ ป่อง อิ่มหรืออืดลูก เขาจะเห็นกระดูกบ้างนะครับผมก็ไม่เข้าใจเขาก็ป่องนะครับผมว่าเขาก็อิ่มนะ ที่เขากินเนี่ย ผมว่าเขาก็ไม่ผอมนะครับแต่ทำไม หรือว่าธรรมชาติกระดูกเขาต้องโผล่อย่างนี้เนาะ อย่างว่าเนาะผมก็เพิ่งเคยเลี้ยงครับ ก็ไม่ได้รู้ดีไปหมดทุกเรื่องครับจริงๆเลยก็เรียนรู้ไปกับเขาเนี่ยครับ เรียนรู้ไปกับเด็ก2 ขวบครึ่งนี่แหละ ผมก็เพิ่งศึกษานี่แหละครับ ถ้าเป็นแนวนู่นเนี่ยอย่างควายนั่นนะเลี้ยงมาตั้งเด็กๆแล้วครับ เบื่อที่สุดคือการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยผมอะ สมัยก่อนเด็กๆนี่ผมไม่ได้เที่ยวไหนเขานะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพื่อนไปไหนต้นไหนนะผมนี่อยากไปมากเลยครับ แต่พ่อแม่ใช้เลี้ยงควาย ตอนนี้โตแล้ว ก็ไม่อยากไปไหนแล้วครับ อยากอยู่บ้านอยากอยู่แต่บ้าน อยากอยู่แต่ก็วัวกับควายกับช้างกับม้านี่แหละครับ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมเม้นได้ครับคุยกันได้ครับยินดีรับฟังทุกคน ยินดีรับฟังทุกคำติชมครับผมกับ ผมชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับผม สวัสดีครับ